เทปนี้เราอยู่กับ ฟองนะครับ น้องฟองมาจากเชียงรายเพื่อมาถ่ายเทปนี้โดยเฉพาะเลย <laughs> ฟองครับ ช่วยอธิบายเรื่องกว่างห้าเขาในประเทศไทยให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ก็กว่างห้าเขาในประเทศไทยนะครับ หลักๆมีอยู่3ชนิด คือ กว่างซางหูกระต่ายนะครับ แล้วก็กว่างซางสยาม หรือกว่างซางอีสาน แล้วก็กว่างซางเหนือครับ
แล้วแต่ละชนิดเนี่ย มันพบได้ที่ไหนบ้างครับ
ถ้าอย่างกว่างซางหูกระต่ายนะครับ แหล่งหลักๆจะพบที่ทางกาญจนบุรี
ทางตะวันตกใช่ไหมครับ
ทางแนวชายแดนตะวันตกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทางอีสานนี่จะพบทางภาคอีสานเป็นหลัก ถ้าทางเหนือนี่ก็หลักๆจะพบภาคเหนือกับภาคตะวันตกครับ
ตามชื่อเลยใช่ไหม
ครับ แต่ทั้ง3ชนิดสามารถพบได้ภาคเหนือเหมือนกันครับ
อืมครับครับทางอีสานพบภาคเหนือด้วยเหรอ
พบด้วยครับ
จังหวัดไหนครับเนี่ย
ก็ มีเชียงรายเชียงใหม่ครับที่พบบ้างแต่ไม่เยอะเท่าทางอีสาน
แล้วลักษณะเด่นของแต่ละชนิดจะเป็นไงครับ
ก็อย่าง กว่างซางเหนือนะครับ เขาเรียกอีกชื่อว่ากว่างห้าเขาเพราะมีเขาออกมาห้าเขาครับ
อืม
แล้วก็จะมีปีกสีเหลืองเป็นตัวในภาพตายแล้วก็เลยออกแดงๆครับ
ส้มแดงๆ กวางทางอีสาน
แล้วก็ ซางอีสาน สีจะเหมือนกับซางหูกระต่ายนะครับ แต่ลักษณะเขาบนมันจะแยกออกจากกัน ส่วนหูกระต่ายจะชิดกันเป็นหูกระต่าย
อ่า เหมือนหูกระต่าย โอเค แล้วก็กว่างทางอีสานนี่สีจะออกเหมือนน้ำตาลไม่ไหม้ใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ยครับ
ก็สีน้ำตาลไหม้ครับ โอเค จบแล้วครับ ขอบคุณครับ ปิด ไม้ ปิดกล้องสิ
Than before. Oh, looking at those stars in the sky, they're beautiful tonight. Darling, I won't let my feelings.